พี่ซื้ออันนี้มาลองแหวนเปิดขวด วิธีการใช้ของเขาก็คือใส่แหวนนี้แล้วถ้าเกิดว่าเจอขวดจีบ คุณก็จะสามารถที่จะเปิดจึ๊กออกมาได้อย่างง่ายดายประเด็นคือมันไม่เหมาะกับพี่เพราะว่ามันหลวมเกินอันนี้ใส่ได้ไหมฉันแบบสวมแหวนให้เธอดีไหม
ขอบใจนะสเตนเลสแท้
ไม่แท้ไม่แท้
ไม่แท้ด้วยอ่ะเหล็ก
ไม่รู้
พี่นึกถึงตอนสมัยเรียนอะพี่เป็นคนไม่ดื่มเหล้านะคะ แต่พี่จะมีที่เปิดขวดให้เพื่อนตลอดเวลา
ทำไมเธอต้องพกอ่ะ
ว่ารู้สึกว่าแบบเพื่อนอาจจะชอบไปตามโต๊ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
บางทีก่อให้เกิดความเสียหายต่อพื้นที่สาธารณะ พี่ก็เลยจะพกที่เปิดขวดในตัวพวงกุญแจไว้เสมอ พี่เพิ่งรู้มันมีเป็นแบบนี้ด้วยใช่เหรอ
เออใช่เนี่ยมันเก่งด้านนี้จริงอุ้ยเราเจ็บอะแรงเราไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเจ็บไม่เอาละ
มันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้
วิธีที่ง่ายกว่านี้เหรอ อันนี้ละกัน
เออ มีอันเนี้ยแล้วเปิดซื้อเพื่อ เออ
Easy.